ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับเด้อมื้อนี้ทางช่องกามีโอกาสมาเยี่ยมมายามอยู่หน้าคอกนะครับของคุณแม่
แม่แม่วัน
แม่วันเนาะครับเนาะอยู่พิกัดนะครับบ้านหนองยาวหมู่ที่สองนะครับตำบลโพนงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อเดี๋ยวสิพามาเบิงเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงงัวของเพิ่นครับว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงงัวจังไดเด้อครับเด้อมีมีมีวิธีการ
บ้านหนองยาว บ้านหนอง มันบ่ใส่แมส
บำรุงรักษาดูแลงัวจังไดให้งัวใหญ่ขึ้นมางามขนาดนี้นะครับเด้ออันนี้เป็นลูกของมัน
<laughs> บ่เห็นก็สิเป็นหยัง
ของของแม่นี่ครับผมเพิ่งออกมาได้บ่ดนกับแข้งขาแข็งแรงนี่ครับเอาเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยกันมาทำความรู้จักเจ้าของเอ่อเจ้าของของนี่ก่อนครับผมสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผมแนะนำตัวนะครับคุณแม่
แม่วันหรือแม่อภิญญาชมพู่ประเภทจ้ะ
ครับ
กับพ่อทอง
ครับผมเลี้ยงงัวมาโดนเราบ่ครับคุณแม่
เลี้ยงมาได้แปดปีนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
อืมไอช่วงที่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอีหยังบ่ครับในการเลี้ยง
ก็ปัญหาก็ช่วงนั่นล่ะช่วงแต่แต่เลี้ยงที่แรกๆก็มีมีปัญหาเรื่องมันไข้เนาะก็เป็นไข้เป็นแล้วก็มีมีแมงมีแมงหลายแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ยุงกัดหลายแล้วบัดนี้มันก็เป็นโรคนั่นล่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเท้าเปื่อยปากเปื่อยอิหยังนั่นก็เคยเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังปีกายกับเป็นบ่ครับที่เขาเป็นลัมปีนะครับ
ปีกายนี่ลำ ลัมปีนั่นบ่เป็น
โอ้
ค่ะ
ครับก็ผ่านมาได้เนาะครับเนาะช่วงนั้น
ผ่านมาได้ค่ะ
ครับผมตอนนี้มีงัวจักโตครับคุณแม่
มีอยู่
เดี๋ยวพาผมชมคอกหนะครับ
ค่ะมีอยู่ห้าตัวจ้ะ
ครับ
ตัวใหญ่สามตัวกับลูกอีกสอง
ครับโอ้นี่เด้อครับเด้อพี่น้องอันนี้แม่ลูกคู่ที่หนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะ จ้า
คู่ทางในคู่ที่สองเนาะครับ
จ้ากับแม่สาวนี่
แล้วก็จะเป็นแม่สาวหนึ่งแม่
แม่สาวนี่ก็ลูกแม่ลูกแม่นี่ล่ะ
ลูกแม่นี่บ่ครับโอ้ครับผม
จ้า นี่ล่ะแม่เพิ่น
ครับเลี้ยงไว้เอ่อเลี้ยงไว้เอาลูกนี่บ่ครับคุณแม่
เลี้ยงไว้เอาลูกค่ะลูกลูกเพิ่นนั่นขายไปละสามตัวละ
ครับ ครับหมายถึงแม่นี่บ่ครับโอ้ยังอยู่นี่สอง
จ้า ยังอยู่นี่สอง
อันนี้ลูกที่เท่าใดแล้วครับลูกน้อยๆนี่
ลูกที่ห้าค่ะกำลัง
ลูกที่ห้าโอ้
เฮาก็ออกได้เดือนกว่า
เลี้ยงได้คุ้มนะครับเนาะเอา
จ้ะ
นี่ครับงัวเพิ่นงามอีหลีครับนี่ครับเดี๋ยวพาเพิ่นชมโคมอันโคมทั้งผุนนะครับคุณแม่
จ้ะ
นี่พี่น้อง
นี่แม่แม่แม่สาวตัวนี้ตอนนั้นเฮาก็ได้เจ็ดเดือน
ครับ
ที่ที่ที่ตอนเขาเป็นลัมปีได้หลายน่ะ
อ๋อนี่บ่ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็มีอาการแบบว่าน้ำข้อน้ำหยังนี่มันสิเป็นเป็นผื่นแบบเฮาบายเบิ่งสิเป็นตุ่มแข็งๆนะมันสิบ่เป็นตุ่มคือเขาเจ้าเขาเจ้า
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าโอ้สิไปหาหยังน้อมาให้มันกินมันจังสิบ่เป็นคือของเพิ่นว่าซั่น
อืม ครับ
ก็เลยเบิ่งใน YouTube นี่ล่ะก็ศึกษาโดนอยู่
ครับ
บัดนี้ก็มามาสะดุดตัวอันตัวนี้ล่ะ
ครับ
บาดนี้ก็เลยลองสั่งมาให้กินเบิ่งก็สั่งมาแล้วก็เอาใส่ป๊อกกี้ก็ฉีดฉีดแล้วก็เช็ดนะ
อืม ครับ
ได้สี่ห้ามื้อ
ครับ
เอ้า ไปลูบเบิ่งศพมันมันมันเกลี้ยงอะนะก็เลยเอ้า
ครับ
มันดีอยู่ตัวนี้ว่าซั้นก็เลยใช้มาเลยแต่พู้นล่ะก็ให้กินเทิงให้กินใส่อาหารเทิงเช็ดเทิงอันนี้
อื ม
ก็เลยผ่านลัมปีนั้นบ่เป็นจักโตเลย
ครับผม
จ้ะ
โอ้ ผิวงามหนังเกลี้ยงดีเนาะครับเนาะบ่มีบาดแผลอิหยังเลยเนาะครับในช่วงนั้น
จ้ะหนัง หนังหนังเกลี้ยงขนเหลื่อม
ครับผม อ่า
แบบกินกินกินฟางนี่ก็กินดีหญ้าก็กินดี
ครับ อ่า สังเกตเบิ่งกลิ่นก็บ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะ
ค่ะกินก็ก็ไคอยู่
ครับ ครับ แล้วผลจากการใช้ตัวนี้นำบ่ครับ
จ้ะก็เป็นนำตัวนี้ล่ะคือเพราะว่าแต่กี้มันบ่เป็นจั่งซี้นะแต่กี้มันเหม็นแรง
อืม ครับ อืมแม่นครับนี่ครับผมสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับบ่มีกลิ่นเลย
เออ
ครับผม แล้วลูกตัวนั้นนะครับ คือเป็นทรงแข็งแรงเร็วแท้ครับ คือได้ยินว่าอั่น
ก็ให้มีมีท้องก็ให้กินมาตลอด
เพิ่ง ครับ
ให้กินมาตลอดเลย
มันเพิ่งคลอดออกมาบ่โดนปานใด
จ้ะ
เป็นจั่งใดครับคลอดออกมาเป็นจั่งใดครับ ตอนแรกๆ
เพิ่นก็คลอดออกมาก็สังเกตก็เบิ่งว่าลูกเพิ่นแม่เพิ่นว่าลูกห้าตัวแล้วเนาะก็เลย
ครับ
คิดนำว่าลูกย้านลูกบ่แข็งแรง
อืม
พอดีออกมาได้เพราะว่าแม่นี่เคยรีดนมให้กินประจำนะ
ครับ
บัดนี้ก็พากันเตรียมท่ารีดบัดนี้เอ้าเราก็ได้ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีนี่ล่ะลุก
ครับ
<laughs> ลุกขึ้นแล้วก็
ครับ โอ้
เอ้าว่าคือดีแท้เราสิบ่ได้รีดนมบาดนี้ว่าซั้น
ครับ
ก็ลุกหากินเองเลยจั่งว่าโอ๊ยก็เลยว่าเอาเอาว่า
ลูกหากินเองเลยครับโอ้ นั่นครับ บางหันก็ย่างมาครับ <laughs> ถ่ายบ่ทันพี่น้อง นี่ครับงามอีหลีครับงัวเพิ่น
ไปไป ไปแห่นม <laughs> แม่เพิ่นก็บ่โซมจักเทื่อเดะก็จั่งโซมไปจั่งซี้
ครับ ครับ เอาให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องงัวงัวแม่ลูกที่ห้าแล้วเด้อครับนี่ครับนี่นี่เบิ่งท้ายเพิ่นครับ สูงใหญ่อาดลาดอยู่นี่ครับ นี่ก็ลูกเพิ่นลุกขึ้นเองได้เลยบ่แม่นี่ครับตัวนี้
ลุกขึ้นเองบ่ได้อันนี้เลยแม่ก็ปล่อยอันนี้เลย
โอ้ ครับ
ออกออกนั่นแม่แม่มันเบ่งสามเทื่อแค่นั้น
ครับ
ผู้เทื่อนั้นโอ๊ยเอาจนจนเมื่อยอั่นผู้แต่คราวบ่ทันได้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินน่ะ
ครับ ครับผม อ๋อใช้มาโดนแล้วบ่ครับตัวนี้
ใช้มาแต่ช่วงลัมปีนั่นล่ะ
ทดลองใช้ อ๋อ ช่วงลำปีเนาะครับเนาะ
ช่วงลัมปีกำลังระบาดนั่นล่ะ
ครับ นี่ผมย่างมาบ่ได้กลิ่นเด้พี่น้องตั้งแต่ทางเข้าเลยครับบ่มีกลิ่นเลย อืม นี่ครับ แมงวันก็บ่มีครับพี่น้อง
ตามที่เห็นก็อั่นไปเบิ่งคอกเขาเจ้ามันหลายอีหลีแต่ว่านี่มีก็เล็กน้อยนะแบบบางแรง
ครับ ครับ อืม เอาเบิ่งโคมทางพุ่นนะครับบัดนี้ ต้นนั้นออกโดนแล้วบ่ครับคุณแม่ลูก
ตัวนี้ได้สองเดือนออกวันที่สิบเก้าได้สองเดือนสองสองสามมื้อนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
แม่เพิ่นก็เริ่มมีอาการล่ะ
ครับ
สิโคมลูกล่ะ <laughs> ได้
อื ม
สองเดือนแล้วสิขึ้นล่ะ
ครับ เอาเอาแล้วมาโชว์ตัวหน่อยลูก
ลูกบักหลาลูกแดงใบเล่
อ๋อลูกแดงใบเล่ครับผม
พ่อแดงใบเล่ ลูกบักหลาลูก
อืม
อันนี้แม่อันอันนี้แม่นแย่แม่มันน่ะถือ
ครับ
ลูกแรกเพิ่น
ครับ อันนี้แดงใบเล่ครับพี่น้อง
<laughs> หน้ามันเป็นตาซัง <laughs> ดื้อ
<laughs> แดงใบเล่โอ้แข้งขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ
สมบูรณ์
อ่ามีคนมาถามซื้อแล้วบ่แม่นี่คู่นี่คืองามเลยครับ
ตัวใหญ่ อันเราก็ออกได้ห้ามื้อเขาเจ้าก็มาหาเลาะซื้องัวไป
ครับ
ไปเลี้ยงหั้นนะ
อืม
เขาเจ้าว่าสิขายอยู่บ่ บ่ได้ขาย
ครับ
ฮ้ายขายให้ซะสิให้ อั่น ที่แรกเขาเจ้าว่าเก้าหมื่น
ครับ
ก็ว่าบ่ได้ขายดอก
อืม
อ้าว คันซั้นสิให้แสนหนึ่งเอาขายซะน้อนะ บ่แสนก็บ่ขายว่ามันรู้นำนะถึงมันรู้
ครับ อ่านครับ
ก็เลยว่าให้เอาไว้
เลี้ยงไปก็รักนำเนาะแม่เนาะ
เออ มันรักก็เอาไว้ซะก่อนมันจับง่ายบายง่าย
ครับ อืม ครับครับครับแปลว่าก็เปิดเปิดไว้แล้วเนาะแม่เนาะเพียงเพียงแต่ว่ารอให้เบิ่งจังหวะเบิ่งเวลาที่เหมาะสม
จ้า
นำเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ครับลูกแดงใบเล่พี่น้องแข้งขาแข็งแรงสมบูรณ์ดี
<laughs>
เอานี่ครับ ฝากคอกของ
แม่อภิญญาแม่วัน
แม่อภิญญาแม่คุณแม่ยังครับ
แม่วัน
คุณแม่วันนะครับเด้ออำเภอเดชอุดมไว้นะครับผมนี่ครับพิกัดกะแจ้งไปแล้วช่วงช่วงต้นเนาะครับเนาะอยู่ตำบลโพนงามครับผมบ้านหนองยาวหมู่ที่สองนะครับเด้อไทบ้านส่วนใหญ่ทั้งผีเห็นเพิ่นเว้าให้ฟังว่าก็ส่วนใหญ่ก็ออกมาอยู่ทงในทงทงไฮ่ทงนาเฮาเบิดแหละครับนี่
เออส่วนมาก ก็มาอยู่นำงัวล่ะเลี้ยงงัว
อยู่น้ำงัวเฮาเลี้ยงงัวนี่ครับพี่น้องบ้านๆนะครับนี่ยืนอยู่ไสก็บ่ได้กินอีหลีพี่น้องนี่ครับเอานี่เด้อผู้ใดมักกะแวะมาเลี้ยงมาชมได้เนาะคุณแม่เนาะมาเบิ่งมาฟังเทคนิคการเลี้ยงของคุณแม่ครับ
จ้า
นี่ครับ อันนี้กับแม่สาว
ก็เลี้ยงเลี้ยงแบบบ้านบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าก็ใจรัก
ครับ
นำนั่นล่ะ มี
คอกนี่เฮ็ดมาจักปีแล้วครับแม่
โอ๊ยแต่ แต่คราวเป็นเถียงนาพู้นล่ะ
โอ้
ที่แรกคนอยู่
ครับ
<laughs> คนมาอยู่บัดนี้เอางัวมาอยู่ก็คนก็หยับหนีออกจาก
โอ้
อั่น คอกให้งัวอยู่
ครับ
ไปคนก็ไปเรื่อยเรื่อย <laughs>
ครับ อืมก็บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะลมนะลมอิหยังมาก็บ่มีปัญหาเนาะครับ
บ่บ่ มีแต่ปลวกนั่นล่ะ มันบ่ทันได้มีทุนทรัพย์เฮ็ดใหม่
ครับ โอ้ โอ้ มีโครงการที่สิอยากเฮ็ดใหม่สิเฮ็ดใหม่อยู่เนาะแม่เนาะในอนาคต
ก็ก็มีอยู่พู้นล่ะ อนาคตข้างหน้าเลี้ยงไปเอา
ครับ
ได้ทุนไปซะก่อน
ครับ ความความตั้งใจนี่คือสิเลี้ยงไปเรื่อยๆบ่แม่อยาก
เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย บัดเทื่อลูกลูกเพิ่น
ได้ลูกบ่ครับ
ลูกเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นก็ว่าถ้าเพิ่น อันนี้เพิ่นก็สิมาสานต่อให้แม่
โอ
พ่อ้แม่เลี้ยงไป
ครับครับครับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เพิ่นก็สนใจเรื่องงัวหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า แต่กี้หม้องนี้ก็เป็นสานี่เพิ่นก็ เพิ่นก็เอาเงินมาให้ถม
ครับ โอ
ไว้
้
มันหั้นถมบ่ทันเต็มอือ
นี่พี่น้อง อันนั้นหญ้าบ่ครับนั่น
ปลูกหญ้าไว้
อ่าปลูกหญ้านำพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ผสมผสาน
หญ้าอยู่ทางลุ่มก็ปลูกไว้หลายอยู่นำคันแท
ครับ
เฮ็ดคันแทคันใหญ่ใหญ่ไว้ก็ปลูกหญ้าไว้
ครับ ทั้งพุ่นบ่ครับแม่นเบิดบ่ครับแม่
นี่ล่ะ นี่ นี่ นี่ของแม่มันลงไปนี่
อ่าครับ
นาก็บ่หลายดอกแต่ว่าเฮ็ดคันแทใหญ่ปลูกหญ้าให้งัว
นี่ครับพี่น้อง ทั้งพุ่นครับ
บ่ได้ บ่ได้อึดปานใดดอกหญ้าพอได้กินอยู่
ครับ
ปลูกไว้
เอานี่เป็นคอกงัวที่ผสมผสานในอย่างลงตัวครับพี่น้องกะรอเวลาทุนทรัพย์พร้อมเนาะแม่เนาะก็สิเฮ็ดให้มันมีมาตรฐานขึ้นกว่านี้จักหน่อย
จ้า ก็คิดว่าอยู่
ครับ
<laughs> เพราะว่าลูกก็ว่าสิมาสานต่อ
ครับ อ่ะ โอเคครับผม กะผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเนาะครับเนาะกะกะช่วยในเรื่องของแข้งขาพละกำลังแข้งขาของลูกน้อยนะครับให้มีกำลังที่จะลุกขึ้นยืนได้เร็วขึ้น
จ้า มันมันสิเป็นภูมิมันสิมีภูมิคุ้มกันนะเพราะว่างัวสิ
ครับ
คือจั่ง อั่น วัคซีน อั่น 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 เท้าเปื่อยนี่ก็บ่ได้ฉีด เพราะว่าเพิ่นมีท้องก็บ่ได้ฉีด
ครับ
เพราะเขาเจ้ามาฉีดตอนนั้นก็บ่ได้ฉีดนำเขาเจ้า
ครับ
มันก็บ่เป็น
ครับ
คือลัมปีจั่งซี้ก็ผ่านมาได้ เพราะว่าญ้อนนี่ล่ะกินดีมีชัยนี่ล่ะ
อืม ครับผม กลิ่นก็บ่มีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็เลยกินมาตลอดนี่ล่ะก็ว่ากลิ่นนำมัน
ครับ
มันบ่ค่อยมี
อืม อันปี ปีในรอบปีหนึ่งนี่ อั่น สิเก็บขี้งัวเก็บมูลงัวนี่ประมาณจักเท่าใดครับแม่
เพราะว่าแม่แม่นั่น
จักเทื่อครับ
แม่ แม่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วแม่ก็ปลูกผักปลูก อั่นปลูกพืชผักสวนครัวขายนั่นนะ
ครับ อืม
ก็เอาไปใช้เรื่อยเรื่อย แต่ว่านี่
โอ
นี่ตินี่กำลัง
้
กำลังสิเอาออกให้ลอกคราบลอกออกให้มันเบิดเลยลอกคอกออก
ครับๆอืม
กำลังสิเฮ็ด
ครับ
ก็เอางัวออกไปล่ามนี่ก็สิเอาออกให้มันเบิดไปใส่นา
ครับ
บัดนี้ก็
บ่ได้ขายเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่ขายมีแต่ใช้หมุนเวียนอยู่
อ๋อเอาไว้ใส่นาเจ้าของเอาเนาะ ครับ
ปลูกของแหน่ไว้ใส่นาแหน่
นี่ครับโอ้ ทุกอย่างเป็น มีมูลค่ามีประโยชน์เบิดเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่ครับ เน้น เน้นย้ำอีกรอบคือบ่มีกลิ่นครับ ผมยืนอยู่นี่ก็บ่ได้ บ่ได้กลิ่นหยังเลย เอ้า ผลิตภัณฑ์ของมันดีครับ โอเคครับคุณแม่ อั่น ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนี่คุณแม่มีคำแนะนำจั่งใดครับ ในการเริ่มต้นเลี้ยงวัวในมุมมองของคุณแม่ครับผม
<chuckles>
จะเริ่มจากจั่งใดครับ
เลี้ยงวัวเริ่มเริ่ม
ถ้าเรามีทุนน้อยจั่งซี้แหมแม่
ทุนน้อยแม่ก็
ครับ
ก็ใจรักนำล่ะ
ครับ
แม่นั่นเริ่มทีแรกแม่ก็มีเงินสามหมื่นกว่าบาท
อืม
ก็ไปซื้องัวโค งัวโคมหนึ่งก็โคมบ่ใหญ่ดอก
ครับ
ก็มาเลี้ยง เลี้ยงไปประมาณเดือนกว่ากว่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็มา เพิ่นก็มาให้สี่หมื่นกว่า เอ้า มันก็ได้ <chuckles> ได้กำไร ก็ขาย
อ๋อ
ขายแล้วก็ไปซื้อนี่ล่ะ
ครับ
ไปซื้อแม่นี่เลยนี่
ครับอืม
ไปซื้อมาสามหมื่นหก
ครับ
ก็เป็นแม่ยั้งมาเลย ก็
ครับ
ออกลูกมาก็ขายลูกเพิ่นไปก็
โอ้ เอาเก็บแม่ไว้เนาะครับเนาะ
ได้สาม จ้าได้สามตัวแล้วว่าเพิ่นเพิ่นให้ลูกงาม
ต่อทุน ครับ
ออกลูกตัวใดก็แดง เพิ่นสีบ่แดงอยู่แต่ว่าลูกเพิ่นสีแดงเบิดทุกตัว
อืม
ก็เขาเจ้ามามักนั่นล่ะก็เลยขายให้เขาเจ้า
ครับ
ใจนั่นบ่อยากขายแต่ว่าเขาเจ้าให้ราคาดีก็เลยขาย
อืม ครับ เบิ่ง เบิ่งจากงัวตัวนี้แล้วแม่ตัวนี้แล้วน่าสิให้ลูกได้อีกโดนบ่แม่ เบิ่งจากโครงสร้างเบิ่งจากร่าง
เขาเจ้าว่าถ้าเรา เรา เราดูแลดีเลี้ยงดีแบบว่า
เลี้ยงดีดีครับ อืม
มันก็สิได้ไปเรื่อยเรื่อยแบบว่าได้เป็นสิบพู้นล่ะเขาเจ้าว่า
ครับ ครับ โอ้
แต่ว่าแม่จั่งว่าแม่ก็ให้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล่ะไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามันก็คือจั่งทรงว่ามันสิดีอยู่
ครับ ๆ อืม
เบิ่งมันบ่เคย บ่ ขนาดเป็นแม่ลูกอ่อนให้ลูกให้นมลูกจั่งซี้ก็บ่เคยโทรมหั้นนะ
ครับ
บ่เคยบ่เคยจ่อยจน
ครับผม โอ้
ลางตัวนี่จ่อยจน จนย่างไปก็สิล้มหั้นล่ะ <chuckles>
ครับ ๆ ๆ
อันนี้มัน มันก็ มันกินหญ้าดีกินเฟืองดีนะ มันก็เลยสุขภาพมันดีมันก็เลย
เออ ครับผม แม่นอยู่ครับ ก็แปลว่าคน คนใดผู้ใดที่สนใจแต่ว่ามีทุนน้อยก็สามารถเริ่มต้นได้เนาะแม่เนาะ
เริ่มเริ่มได้ค่ะเราก็ค่อยนี่ล่ะค่อยสะสมเก็บเล็กผสมน้อยไป
ครับ ค่อยสะสมไปเนาะแม่เนาะ ครับ มีมีมี
ก็ค่อยขยับขยายไป
ครับผม เคย เคยได้ลูก อั่น ตัวผู้บ่ครับ
ได้
โอ้
นี่เพิ่นลูกตัวผู้เพิ่นนี่ นี่ตัวที่สอง
ครับ
ตัวแม่สาม ได้ละแม่สามผู้สอง
อา ครับ
ก็ขาย
เอ่อที่ที่ขายออกไปน่ะบ่ครับโอ
ขายออกไปนั่น
้
ตัว ตัวแม่บ่ทั้งลูกเพิ่นห้าตัวนั่น
ครับ
แม่สามผู้สอง
อืม
แต่ว่าขายแม่ ขายแม่ไปละสองกับผู้หนึ่ง
ครับ
ก็ยังแม่สาวนี่กับ อั่น น้องชาย
ครับผม
ผู้นี้
อืม ครับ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 สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณคุณแม่ คุณแม่วันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งกับคุณพ่อ
พ่อทอง
คุณพ่อทองครับผมที่อ่ามอบเคล็ดลับเว้าอ่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับทางพี่น้อง
<chuckles>
เอฟ ซี ช่องวิถีพาไปในมื้อนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ก็ขอให้กิจการของคุณแม่รุ่งเรืองไปเรื่อยเด้อครับเด้อครับมีโอกาสก็สิมาเยี่ยมมายามกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับครับ
จ้า จ้ะ
ครับกับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า หวัดดีจ้ะ